กลางป่าใหญ่ สิงโตตัวหนึ่งนอนหลับอย่างสงบ จู่ๆ หนูตัวเล็กวิ่งผ่าน สิงโตสะดุ้งตื่นและจับหนูไว้ทันที หนูขอชีวิต พร้อมพูดเบาๆว่า สักวันข้าอาจช่วยท่านได้ สิงโตหัวเราะ แต่ก็ปล่อยหนูไปโดยไม่คิดอะไร ไม่นานหลังจากนั้น สิงโตกลับติดกับดักของนายพราน เสียงร้องดังไปถึงหูหนูตัวเดิม มันรีบกลับมากัดเชือกเพื่อช่วยสิงโต เชือกขาด สิงโตเป็นอิสระ และเพิ่งเข้าใจว่า ผู้ที่ตัวเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้ คติสอนใจ อย่าดูถูกผู้อื่น ผู้ที่ตัวเล็กก็มีคุณค่า
วันหนึ่ง ในวันที่อากาศร้อนจัด อีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำด้วยความกระหาย ในที่สุด อีกาก็พบเหยือกน้ำใบหนึ่ง แต่น้ำในเหยือกมีอยู่น้อยมาก อีกาพยายามดื่มน้ำ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังดื่มไม่ถึง อีกาไม่ยอมแพ้ มันหยุดคิดและมองไปรอบๆ เพื่อหาวิธีแก้ปัญหาอีกาบินออกไปเพื่อหาก้อนหิน อีกากลับมาพร้อมก้อนหิน และเอาก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำ หลังจากนั้นน้ำก็เต็มเหยือกพอดี อีกาดื่มน้ำอย่างมีความสุข บรรยากาศผ่อนคลาย อีกาดื่มน้ำจนหายกระหาย และรู้สึกภูมิใจที่ไม่ยอมแพ้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สติปัญญาและความพยายามสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เสมอ อย่ายอมแพ้ แม้ในวันที่ยากลำบาก
สุนัขตัวหนึ่ง คาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก มันเดินอย่างภูมิใจไปตามทางในชนบท แสงแดดยามบ่ายส่องอุ่นทั่วสองข้างทาง ระหว่างทาง สุนัขเดินขึ้นไปบนสะพานไม้เก่าๆที่ทอดข้ามแม่น้ำใส ผิวน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับ เมื่อสุนัขก้มมองลงไปในน้ำ มันเห็นเงาของตัวเอง แต่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่ง สุนัขตัวนั้นต้องมีชิ้นเนื้อใหญ่กว่าแน่ มันคิดในใจ ความอยากได้เริ่มครอบงำ สุนัขเห่าเสียงดังใส่เงาในน้ำ และอ้าปากหวังจะแย่งชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง ทันใดนั้น ชิ้นเนื้อในปากก็หลุดร่วงลงไปในน้ำ และจมหายไปต่อหน้าต่อตา สุนัขยืนมองผิวน้ำอย่างเศร้าใจ มันเพิ่งตระหนักว่า ความโลภทำให้มันสูญเสียทุกอย่าง คติสอนใจ เมื่อเราโลภในสิ่งที่ยังไม่ได้มา เราอาจสูญเสียสิ่งที่มีอยู่โดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งในทุ่งหญ้าแสนสดใส มดตัวน้อยกำลังขยันเก็บอาหาร เพื่อเตรียมไว้สำหรับวันข้างหน้า ไม่ไกลจากนั้น ตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ตั๊กแตน อากาศดีแบบนี้ไม่เห็นต้องทำงานเลย สนุกดีกว่า มด ถ้าไม่เตรียมอาหารไว้ พอถึงฤดูหนาวจะลำบากนะ ตั๊กแตน ไม่เป็นไรหรอก ฤดูหนาวยังอีกนาน ไม่นานนัก ฤดูหนาวก็มาถึง อาหารหายากและอากาศหนาวเย็น ตั๊กแตน หนาวจัง ฉันไม่มีอาหารเลย มด เข้ามาก่อนสิ ฉันแบ่งอาหารให้ได้ ตั๊กแตน ขอบคุณมาก ฉันจะไม่ลืมบทเรียนนี้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การขยันและรู้จักเตรียมตัว จะช่วยให้เราผ่านทุกฤดูกาลของชีวิตได้อย่างปลอดภัยครับ
เช้าวันหนึ่งในป่าแสนสงบ กระต่ายตัวหนึ่งกำลังกระโดดเล่นอย่างร่าเริง ส่วนเต่าก็ค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคง กระต่าย ฮ่าฮ่าไม่มีใครวิ่งเร็วเท่าฉันหรอก เต่าอย่างเธอมีทางสู้ฉันได้แน่ ทั้งสองตกลงแข่งขันกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะ เต่าเดินช้ามาก งีบสักหน่อยก็ยังทัน กระต่ายประมาทและหลับไป แต่เต่ายังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในที่สุด เต่าก็มาถึงเส้นชัยก่อน กระต่าย ฉันประมาทเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่งเพียงอย่างเดียว กดติดตามไว้เพื่อฟังนิทานสนุกๆทุกวันครับ